สวัสดีครับพบกับผมน้องแฟรงกี้เด็กซ่อมพระกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดหนองเขิน จังหวัดชลบุรี ตอนนี้นะครับเรากำลังลงน้ำยาโดย ทวดไก่
น้ำยาอะไรครับ
น้ำยาปิดทองครับ
อ่า สวัสดีครับคุณสุเทพครับอ่า
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
เราเจอกันตามงานบุญเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ครับงานที่แบบว่าบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระเนี่ยชอบทำมาก เพราะว่าเป็นการเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาเลย ถ้าเด็กเล็กได้มาร่วมด้วยเนี่ยถือว่าได้เรียนรู้ไปตั้งแต่ต้นเลย
วันนี้วันนี้อ่าวันนี้
อ่าวันนี้
วันเรื่องงามยามดีเป็นวันดี
ใช่ วันนี้วันพระวันนี้วันพระเราก็จะได้ลง โลหะปิดทององค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร อันนี้ก็จะส่งไปที่จังหวัดขอนแก่นหรือไงเนี่ยครับเพราะว่าหลวงพ่อได้หล่อว่ะ
เอาเลยครับอืม
หล่อไว้เมื่อเมื่อไปสองเดือนที่แล้ว
ช่วงสงกรานต์
เออเมื่อสงกรานต์ที่เรามาหล่อกันแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วก็วันนี้ก็จะลงรักปิดทองให้เสร็จนะครับ
ครับ
ส่วนวันนี้มีงานข้างนอกอีกนะ ก็จะมีอัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณมาประทับอยู่ที่หน้าโบสถ์เพื่อให้เป็นสิริมงคลเพื่อท่านจะได้ดูแลพระพุทธศาสนาและโบสถ์ที่นี่สวยมากเพราะฉะนั้นใครที่ได้มาวัดหนองเขินเนี่ยต่อไปเนี้ยจะเห็นอะไรสวยๆเยอะแยะไปหมดเพราะผมกับแก้วกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยจะเข้ามาช่วยดูแลให้หมดเลย
อืม
ฮะจะทำให้ดูแบบสะอาดตาดูแบบอินเตอร์
อ่า
เอออินเตอร์อะไรอย่างนี้ดีกว่า
ครับวันนี้แล้วก็มีดาราเกาหลีด้วยนะครับ มาช่วยปิดทองครับเครื่องบินลงจากเครื่องมาเลย อ่าชื่ออะไร What is your name
พูดไทยไม่ได้
<laughs> พูดไทยไม่ได้ครับ
อุ้ยผมผิด โอ้ขอบคุณ
ตอนนี้เราก็กำลังทำการลงน้ำยาปิดทอง หลวงพ่อโสธรองค์จำลอง ที่วัดหนองเขิน นี่ครับหลวงพ่อโสธรนะครับเราทำการพิธีหล่อที่วัดหนองเขิน ซึ่งนี่ครับเจ้าภาพนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เริ่มตัวเองหน่อยครับเริ่มตัวเองหน่อย
ครับผมชื่อนายชิดแสงกระจ่างครับ
เป็นคนที่นี่
เป็นคนที่นี่ครับพอดีที่มาที่ไปของหลวงพ่อโสธรที่จะเอาไปนะครับ
อ่า
ผมไปทอดกฐินที่วัดนั้น
วัดไหนครับวัดไหน
วัดอะไรโพสีวนารามครับของจังหวัดขอนแก่น
ที่ ขอนแก่น
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ว่า พอผมไปทอดศีลแล้วเขาบอกว่าเขาจะเอาเงินตรงนี้สร้างศาลาครับ
อืม
แล้วก็ พอดีพอดีศาลาตรงนี้เสร็จแล้วครับ จะเอาพระหลวงพ่อโสธรเนี่ยไปไว้
อืม
เพราะคนที่นั่นเนี่ย เขาต้องการเขา
เดี๋ยวก่อนตอนแรกไม่มี
ไม่มีพระ
ตอนแรกไม่มีพระประธาน
มะมีแต่มีน้อยแค่องค์สององค์
อ๋อ
ทีนี้สร้างศาลาใหม่เขาอยากจะได้พระประธานสักหนึ่งองค์
องค์ใหม่ไปไว้ที่ที่ศาลาใหม่ด้วยอ๋อ
ศาลาใหม่ที่เราไปทอดกฐินไว้ปีปีนี้แหละครับ
พี่ก็เลยอ่าแน่ก็เลยได้โอกาส
ได้โอกาสครับแล้วชาวบ้านก็บอกว่าจะเอาหลวงพ่อโสธรไป โอ้โหชาวบ้านดีใจมากเลยครับ
เพราะอ๋อเพราะท่านท่านนั้นนับถืออยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเดินเดินทางไกลท่านต้องมาไหว้องค์จริง
นับถืออยู่แล้ว ครับ
จากขอนแก่นมาโอ้ก็ไกลนะ <laughs>
โอ้ร้อยกว่ากิโลที่เขามาทำงานกันเหล่านี้เขาทำอะไรเขาต้องมาขอพรจากหลวงพ่อโสธร
อ๋อ
แล้วเขาก็ได้ผลแล้วทีนี้ มีจังหวะดี หลวงพ่อวัดบ้านเราวัดหนองเขินเนี่ย ก็โทรมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่า จะ ให้วัดหลหล่อหลวงพ่อโสธรให้เลยได้ปุ๊บปั๊บเลย
อืม
ชาวบ้านดีใจกันมากเลยครับตอนนี้
ไปบอกพี่น้องชาวขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว
บอกแล้วครับ
ตอนนี้ก็ตั้งเช็ดถูศาลารอแล้ว
ครับ แล้วก็แท่นเนี่ยเขาจะเอาเป็นไม้ซุงครับ
<laughs> โอ้
ไม้ ไม้โบโบราณของเขามีไม้ไง เขาว่าไม่เอาปูนเอาไม้ดีกว่าครับ
อืม อื
อ่า
ม
ผมก็ดีใจมากเลยครับเพราะชาวบ้านเขามาขออยากได้พระบูชาเข้าที่ศาลาท่านหนึ่งองค์
อืม ตอนแรกเขาไม่ได้กล่าวว่าพระพระก็ได้ตอนแรก
พระอะไรก็ได้ก็ต้องการพระบูชา
อืม
แต่พอเรามาถึงวัด มาโทรมาหาหลวงพ่อ หนองเขินเราเนี่ยครับเขาท่านให้ หลวงพ่อโสธร
ท่านบอกว่าต้ององค์นี้เลยโอ้โหเป๊ะเลย
ครับ ไปเลยไปโดนใจเขาเราก็ไม่รู้เพราะเราเจ็บ
ทำ ธรรมะจัดสรรนะผมว่าไม่ผมว่าไม่ไม่บังเอิญ ไม่บังไม่ไม่บังเอิญนะ
<laughs> บาง เหรอ
ใช่ทุกทุกอย่างไม่มีความบังเอิญในโลกนี้
ครับโอ้ดีใจมากเลยครับครับก็มีเท่านี้แหละครับ
อืม วันนี้เราก็กำลังรอน้ำยาครับน้ำยาแห้งแล้วปิดทองครับ
ครับ ครับ
จะเอาไปถวายวันที่
วันที่ เก้าครับ สิบเอ็ดถวาย ไปผมเดินทางไปวันที่เก้า
อ่า
วันที่สิบไปถึงวันที่สิบเอ็ดถวายแล้วผมก็จะกลับกันครับ
โอ้อย่าลืมถ่ายรูปให้ดูนะครับ
ครับ
โอ้ดีเลยครับ
ครับ
โอ้สาธุครับสาธ
ครับสวัสดีคุรับ
นะครับเดี๋ยวรอรอน้ำยาแห้งครับเราจะทำการปิดทอง
ครับ ครับ
หลวงพ่อโสธรที่หล่อที่วัดหนองเขินแห่งนี้
โอ้โชคดีมากมาก โชคดีจริงๆเลยอ่ะ
ครับหลังจากที่เราลงน้ำยาหลวงพ่อโสธรครับช่วงรอเวลาเราก็จะหลวงพ่อท่านให้ปิดทองที่ตะลุ่มนะครับ ก็จะมีชาวเกาหลีสองคนนะครับมา ลงน้ำยาอยู่ อ่า What is your name?
ชาวเกาหลีด้วย
เอา
เปียกหมดแล้วเนี่ยเปื้อนหมดแล้ว
ผม ผมอย่างนี้ก็เกาหลีนี่เนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้านี้เดี๋ยวหน้านี้ เงยหน้าเงยหน้าหน่อย ส่วนทีนี้นะครับหายหน้าหายหน้าหายตาไปนานนะครับก็ หลวงพ่อบอกว่าให้ปิดทองที่โตกครับ ซึ่งเราก็พยายามบอกว่าไว้อย่างเดิมเถอะหลวงพ่อไม่เอาให้ปิดทอง เก็บติดสีแดงนะครับ ผมว่าคุณจำได้กันได้นะครับนี่สองแม่ลูก <laughs> หลวงพี่ก็นำนำคนที่มาใหม่ครับสวดขอเข้ามาสวดบอกกล่าว และกำลังทำสมาธิ นี่ดีกว่านี่ เป็นงานเป็นงานพ่อแม่ลูกครอบครัวครั้งแรกในชีวิตนะฮะงานอย่างนี้
ครับครับครอบครัวครั้งแรกในชีวิตนะครับ
เคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยครับ
อ่าตั้งใจดีๆนะครับตั้งใจดีๆเดี๋ยวให้ปิดทอง
เพิ่ง ครับ แล้วก็ไม่คิดว่า จะได้ทำเลยครับเพราะว่า นี่แหละครับมีชาวบ้านขอมา ก็ถึงจะได้ทำบุญแบบนี้ครับ
อืม
นึกไม่ถึงว่าจะได้มาหล่อพระแล้วก็
นี่ลองได้ปิดทองไหมเนี่ย
ชีวิต ครับ
เดี๋ยวลงน้ำยาก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวได้ปิดทองกันสามสามพ่อแม่ลูกเลยอ้าวไอตัวเล็กมา
ครับ <laughs> ไอ้
นี่ตัวเล็กนี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
เด็กหญิงปิยภัทรแสงกระจ่างค่ะ
ชื่อเล่น
จุ๊บค่ะ
ฮะ
จุ๊บค่ะ
ยุบนะอ่าไปเดี๋ยวช่วยคุณแม่คุณพ่อปิดทองนะโอเค เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นงานงานบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ภาพแบบนี้พี่ชาวบ้านมาร่วมกันลง ลงลงแรง ปิดทองกัน
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นที่ที่น่าดีใจ และประทับใจมากเพราะต่างคนต่างมาก็ไม่รู้จักกัน แล้วก็มารู้จักกันที่นี่แล้วก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ทำงานร่วมกัน โดยอัตโนมัติเลยนะ
เมื่อกี้พี่พาพาขอเข้ามาใช่ไหม
พาขอเข้ามาครับ
พาสวดมนต์ก่อน
คือก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องขอเข้ามาก่อนเพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของสูงและยังมีเทพพยดาที่ที่เขาดูแลพระพุทธศาสนาอีกถ้าเราไปทำอะไรที่มันแบบไม่ดีประมาทพลาดพลั้งไปเนี่ยมันก็จะไม่ดีอย่างที่เราทำเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเราจำเป็นต้องทำเพราะว่า เนื่องจากว่า ทุนทรัพย์เราน้อย เวลาและอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถเราก็ ตัดตัดต่อเอาตัดขั้นตอนเอาว่าไม่ให้น่าเกลียดเกินไปอืมแค่นี้ครับ
ครับผม
อ่า
หาได้ในวัดแบบนี้ในวัดอื่นไม่มีนะ
ไม่มีเขาดื่ม เขาดื่มมีแย่งบุญ
แก้วเขาไม่กินข้างนอกเปล่า
ใช้นิ้วใช้นิ้วครับใช้นิ้ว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  เคยทำมาก่อนไหมครับ
ไม่
ไม่เคยเลย
ปิดแต่ปิดแต่ไป
ครั้งแรกชีวิต
ไปปิดทองธรรมดาธรรมดาที่พระน่ะปิดอยู่ประจำที่เขาปิดกันอยู่อะ
อ่า ครับ อย่างนี้ไม่เคยเลยอ่าตั้งใจดีๆครับตั้งใจดีๆปิดที่ทั่วปิดที่ทั่วอย่าเว้นอย่าเว้นอย่าเว้นที่เลย ไม่เคยทำเหมือนกัน
ค่ะ เคย เคยติดไปแล้วค่ะ
อ๋อ
เคยมาติดองค์ข้างล่างอะค่ะ
อ๋อมันมันปีใหม่ป่ะหรือว่า
ใช่ๆ
อ๋อคือแล้วอันนี้คือแล้ว
แต่ก็ยังไม่เก่งเท่าไรค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
<chuckles>
เปิดด้านอ่าจับด้านเปิดด้านบางครับเปิดด้านบางเปิดด้านนี้เปิดด้านนี้อ่า
ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมสาธุกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนเอ้ย อย่าลืมนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สาธุ